สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปคำพยากรณ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกห้า นะคะ ของชาวลัคนาแล้วก็ชาวราศีเมถุนหรือมิถุนนะจ๊ะ เรียกได้ตามใจชอบเลย อ่ะ คลิปนี้เป็น general reading นะ เป็นดวงทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใคร คนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษนะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ชาวราศีเมถุนในช anel ของเราในคลิปนี้ หมายถึงผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาจนถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะจ๊ะทุกคน ใครอยากเช็คลัคนานะคะ ก็ตามไปที่ Facebook Page ที่ Top Post ได้เลยนะจ๊ะ ใครรู้อยู่แล้วก็ดูได้เลยนะ ดูตามวันที่ก็ได้ หรือลัคนาคือแบ่งตามเวลาเกิดนะคะ นะ แม่หมอใช้เกณฑ์การแบ่งแบบโหราศาสตร์ตะวันตกหรือสากลนะคะ อ่ะ ถ้าฟังเราไม่ตรงก็ขยับบวกลบหนึ่งราศีนะคะ อ่ะ ขอไพ่ให้คุณเลย สิบสองใบ ขอหยิบก่อนเนาะ นะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะ ห่างหายไปนานช่วงนี้ แต่ยังไงก็จะทำครบ สิบสอง ราศีแน่นอน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ดวงจรนะคะ ดวงรายเดือนมันจะเป็นเหมือนสถานการณ์นะคะ ที่เข้ามากระทบกับตัวคุณ แต่ว่าผลลัพธ์เนี่ยจะเป็นอย่างไร คือเหมือนมีตัวคุณอยู่ตรงกลางเนาะ คุณอยู่ในสนามพลังงานเหล่านี้นะคะ ดวงจรก็คือแบบอะไรที่จะเข้ามากระทบกับเราอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะ response ต่อสถานการณ์นั้นอย่างไรนะคะ ผลลัพธ์ เพราะฉะนั้นครึ่งหนึ่งของผลลัพธ์เนี่ยอยู่ที่ตัวเราเลือกแล้วล่ะเนาะ อ่ะ ดูกันสิ มาใบแรกก็มาเป็นสองไม้เท้าเลยนะคะ Two of Wands ไพ่ใบแรกจะเป็นไพ่ประไพ่พลังงานประจำตัวของคุณในเดือนนี้นะคะ เดือนนี้อาจจะเป็นแบบอยากจะอยากจะไปเที่ยว อยากจะเดินทางนะคะ เป็นเดือนที่ค่อนข้างจะต้องเขาเรียกว่าติดต่อสื่อสารประสานงานกับคนหลากหลายนะคะ ใช้โทรศัพท์เยอะใช้โซเชียลมีเดียเยอะ ยิงแอดดีไหมดีนะคะ หลายๆคนเนี่ย plan ที่จะหาเขาเรียกว่างานที่สองทำหรือว่าทำงานสองอย่างในเวลาเดียวกัน อย่างเช่น คุณอาจจะมีงานประจำอยู่แล้ว แล้วคุณก็หางานเขาเรียกว่างานพิเศษงานเสริมด้วย หรือคุณอาจจะเปิดร้านสาขาใหม่เนี่ยมันมีการขยับขยายที่บ้านคุณที่ร้านคุณสำหรับคนที่มี เขาเรียกว่าเปิดร้านที่บ้านอย่างเงี้ย มีเกณฑ์ในการขยับขยายหรืออะไรแบบนี้เหมือนกัน สองคือใจจดใจจ่อคุณอยากจะไปเที่ยวคุณอยากจะเดินทางนะคะ มีความชอบอยากจะเดินทาง แล้วก็มันมี The Star มี High Priestess เขาเรียกอะไรนะ เหมือนเดินทางตอนกลางคืนก็ได้นะ หลายๆคนอาจจะแบบเหมือนเช่น บางที่เนาะในบางช่วงบางจังหวัดเขามีเทศกาลขึ้นเขาไปไหว้พระ อะไรแบบนี้นะ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้ไป แล้วก็ถ้าใครอยากจะไปก็จะได้ไปนะ ไปแล้วก็ได้โชค นะ ใครไปแล้วไปขอหวยก็มีโอกาสที่จะได้โชคถูกหวยนะคะ มีโชคหรือว่าแบบลาภลอยอะไรอย่างเงี้ยจากการเดินทางนะ อืม จากการเดินทางจากการไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากการไปมู อ่า มีโอกาสจะได้โชคเหล่านี้เหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าโชคเนี่ยมันจะมาจาก อืม เขาเรียกว่าอะไร อย่างเช่น ปฏิภาณไหวพริบของเราอ่ะ มันจะไม่ได้ได้มาตรงๆ มันจะต้องมีการตีความหรืออะไรอย่างนี้เหมือนกันนะ อ่ะ ครบแล้ว สิบสองใบ ไปดูกัน พลังงานส่วนตัวสำคัญมาก เอ้ย พลังงานประจำตัวสำคัญมากนะ สองไม้เท้าแล้วก็หนึ่งไม้เท้านะคะ การเดินทางจะให้โชคทางการเงินกับคุณ สำหรับใครที่ค้าขายอยู่แล้วนะคะ การที่เราเขาเรียกว่ากระจายข่าวสารออกไปให้ไกลๆ การยิงแอดอะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสที่จะได้โชคเข้ามาได้ลูกค้าใหม่เข้ามาเหมือนกันนะคะ หลายๆคนน่ะ เขา เขามอง เขาสนใจสินค้าของคุณอยู่ แต่เขายังไม่ซื้อสักทีนะก็ ก็มีโอกาสที่จะได้ลูกค้าใหม่มาแบบนี้ อันถัดมานะคะ คู่แข่งของคุณนะ ทางการค้าถ้าคุณขายของอยู่อ่ะ เขาก็เก็บข้อมูลคุณอยู่เหมือนกันนะคะ มีตามสืบ มีตามส่องอะไรอย่างนี้อยู่บ้างนะคะ แต่ถามว่าเออเราสู้เขาได้ไหม สู้ได้ สู้ได้นะคะ สู้ได้ เขาเห็นร้านคุณขายดีนะ ไหนๆก็พูดเรื่องการขายของแล้วกิจการนะคะ สำหรับคนที่เปิดกิจการส่วนตัว กิจการยังไปได้ดี แล้วก็ดูแลตัวเองได้เรื่อยๆนะคะ แต่ว่ากำไรมันไม่ได้แบบเออเป็นกอบเป็นกำอะไรขนาดนั้น แต่ว่ามันจะสามารถเก็บเงินได้ เก็บเงินอยู่นะคะ มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆ มีลูกค้าขาจร มีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาแต่เป็นรายย่อยนะ อืม ประมาณนี้ แต่ว่ามาเรื่อยๆค่ะ มาเรื่อยๆ สำหรับคนที่จะเปิดร้านใหม่นะ คนที่จะเปิดร้านใหม่ให้เปิดออนไลน์อย่างเดียวนะคะ ถ้าสมมุติขายของอยู่นะ ถ้าบอกว่าเอาไหนมีบอกว่ามีกิจการที่สอง กิจการที่สองเนี่ย คือถ้าจะเปิดใหม่อ่ะ จะบอกว่ายัง ยังไม่ค่อยอยากแนะนำให้เปิด แต่ว่าถ้าคุณมีสาขาอยู่แล้วว่าไอ้สาขาใหม่อ่ะ มันเขาเรียกว่ามีการขยับขยายเติบโต อาจจะมีรายได้เพิ่มขึ้น มียอดเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับเดือนที่แล้วอย่างนี้นะคะ อืม ใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านสื่อโซเชียลประชาสัมพันธ์นะ การสื่อสารการต่างประเทศ จริงๆมันได้ผลตอบรับที่ดีมากๆเลย ใครที่เหมือนทำ YouTube หรืออะไรเงี้ยค่ะ คือมันให้ผลทางด้านชื่อเสียงความสำเร็จและมีคนรู้จักคุณมากขึ้นนะคะ แล้วก็แฟนคลับที่เคยอยู่กับเราเนี่ยก็ยังจะอยู่กับเราอยู่เปรียบเทียบได้เสมือนลูกค้าเรานั่นแหละ ลองเอาไปปรับคำพยากรณ์ดูเนาะ แต่ว่าเห็นมันเป็นโซเชียลอะที่โดดเด่นและชัดเจนมากใครที่ทำ YouTube อยู่ไลฟ์สดขายของอยู่ดีค่ะ ถัดมาคนที่ทำงานประจำเป็นยังไงบ้าง คนที่ทำงานประจำเหมือนคุณอยากจะย้ายงานนะกำลังมองหางานใหม่อยู่นะคะ ถามว่ามีโอกาสที่จะได้ย้ายไหม มันเป็นแค่ความรู้สึกอยากย้าย ตัวเราอะอยากจะไปแล้วแหละ แต่เราก็เขาเรียกว่า มีความรู้สึกลึกๆว่าเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ว่าเดี๋ยวจะหางานใหม่ได้ ยังไม่ได้ไปเดือนนี้นะ แต่มีแนวโน้มว่าได้ไปในอนาคต แต่อาจจะยังไม่ได้ไปเดือนนี้ หลายๆคนที่ส่งเรซูเม่ไปนะ มีโอกาสได้เรียกสัมภาษณ์ได้คุย แต่ว่าไฮไลท์อ่ะ เรายังไม่ได้เป็นเต็งหนึ่งนะคุณ เราอาจจะเป็นตัวสำรองหรือเบอร์สองอยู่นะ ปัจจุบันนี้เนี่ย อืม นะคะ มัน มันมีโอกาสที่จะได้สัมภาษณ์แหละ แต่ว่าที่ทำงานใหม่อ่ะ มันเป็นบริษัทที่ดี เป็นบริษัทต่างชาติได้ ดูมีอนาคตนะคะ แล้วแต่มันดูไกลกว่าเดิม มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยนะ แต่ว่ามันจะไกลจากที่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 คุณอยู่นะปัจจุบันนี้เนาะ ไกลกว่าเดิมอะ ประมาณนั้น เราก็เลยเหมือนกับลังเลลังเลติดที่อะค่ะ ว่าเราจะไปดีไหม เราจะไปดีไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่บอกก่อนนะ ไอ้ที่ทำงานใหม่อะ ในไพ่อะเขาไม่ได้บอกว่าเขาให้เงินมากกว่าที่ปัจจุบันนะ เออ มันอาจจะได้เงินเท่าเดิมนะคะ แต่ว่ามันมีโอกาสดีๆมากกว่า มันมีอะไรที่เขาเรียกอะไร ซีวิไลหรือมีอนาคต ไฮเทคโนโลยีมากกว่า มี อ่า ตามลักษณะงานอะที่เราต่อยอดได้ ที่เรารู้สึกว่าเราไปเพิ่มประสบการณ์ได้ แต่ว่าตัวเงินน่ะมันยังไม่ได้ได้เยอะมากนะคะ มันแค่บอกว่ามีโอกาส แต่ว่าเงินที่ได้อะไม่หมอว่าพอๆเดิม อาจจะน้อยกว่าเดิมด้วยซ้ำ แต่มันดันเป็นงานที่เราชอบนะ ก็ลองชั่งน้ำหนักดูนะคะว่าปัจจุบันนี้คุณกำลังมองหาอะไรนะ แต่มีโอกาสที่จะได้งานใหม่ไหม ต้องบอกว่ามีนะ แต่ แต่อาจจะยังไม่ได้เริ่มงานในเดือนนี้นะคะ มันดู มันดูอีกสักในอนาคตอันใกล้อะ แต่ไม่ใช่ในเดือนกุมภานี้นะ เดี๋ยวไปลุ้นต่อใน chapter หน้าเนาะ อ่ะ หลายๆคนนะคะ ก็มาดูเรื่องการเงิน การเงินเป็นยังไงบ้าง การเงินดีค่ะ ดี อยู่ในเกณฑ์ที่ดีจนถึงดีมากนะคะ บางคนมีต้องบอกว่าสุภาพสตรี support มีคนช่วยเหลือนะ มันมี lover นี่ไง มี lover <laughs> มีหนึ่งเหรียญ มี High Priestess ตรงนี้ มีคนสนับสนุนการเงินให้คุณ มีคนสนับสนุนการเงินคุณนะคะ อาจจะเป็นคุณแม่ก็ได้ หรืออาจจะเป็นแฟนนะคะ คนรัก เขาเรียกว่ามีการสนับสนุนเบื้องหลัง หรือบางคนอาจจะมูมาแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มานะคะ นี่นะ สวดมนต์ไหว้พระแล้วขอตังค์ ขอโชคมา ถามว่าได้ไหม ได้ ท่านให้นะ อืม ถัดมา เรื่องอะไรนะ การเงินไปแล้ว การลงทุน การลงทุนมันเรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆ ยังไม่ถึงกับขาดทุนมาก แต่กำไรก็ยังไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ แต่ถ้าใครจะเทรดตอนนี้ก็เก็บไว้ก่อนนะคะ ดูโอกาสดีๆละกัน เพราะว่าถ้ามันไปแล้วมันไปเลยนะ อืม งั้นมันไปแล้วมันไปเลย มันยังเรียกว่าไงอ่ะ มันมีแต่ไพ่เสียตังค์อ่ะ ไพ่ได้ตังค์มัน มันมาหนึ่งเหรียญ เด็กถือเหรียญเนี่ยมันยังน้อยอยู่นะ แม่หมอว่านะ มันไม่ใช่ ไม่ได้เชิงในการ ลงทุนสักเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเสี่ยงโชคก็ มีเลขรถ เลขรถนะคะ ลองดูละกัน รถแฟน รถเรา อ่ะ ความรักกันบ้างดีกว่า ความรัก ความรัก อ่ะ สรุปแล้วเนาะ การเงินเมื่อกี้ก็คือได้เงินจากความเสน่หาก็ได้นะคะ บางทีแฟนให้เนาะ อ่ะ ความรักคนโสดเป็นยังไงบ้าง คนโสดมีคนแอบชอบคุณอยู่นะ น่าจะเป็นเพื่อนคุณนะคะ เพื่อนคนที่เขาเรียกว่าอยู่ในโซเชียลมีเดีย อยู่ใน Facebook ของคุณน่ะ เขาแอบชอบคุณอยู่ในนั้นแหละ แต่เขาอาจจะยังไม่ได้ปรากฏตัว แต่ในไพ่บอกว่ามีคนแอบชอบเราแอบส่องแอบมอง อยู่เงียบๆนะคะ อยู่ห่างๆ แต่ว่ายังไม่เปิดเผย แต่ว่าเหมือนกับเป็นเพื่อนกันมาก่อน ตอนนี้คือเหมือนเขารู้สึกกับเรายังไง เขาชอบเรา เขาเหมือนกับว่าคุยกับเราแล้วเขารู้สึกสบายใจ แม้ว่าเราจะห่างหายกันไปสักพัก แต่เมื่อได้กลับมาคุยกันอีกครั้งเนี่ย มันก็ยังรู้สึกดีเหมือนเดิมอะค่ะ คุยกับคุณแล้วสนุกประมาณนี้นะ คุยกันรู้เรื่องมีความสนใจอะไรคล้ายๆกัน แล้วก็เขาเหมือนกับ เจ้าไงดี มันรู้สึก ปลอดภัย รู้สึกไว้ใจ อย่างเงี้ยนะ ที่จะมีคุณอะ อยาก อยากที่จะแบบเห็น เห็นมือที่ถือเหรียญไหม เขาอยากจะมีคุณอะไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แต่เขายังไม่คิดจะจริงจังกับคุณนะ ไอ้คนที่แอบชอบคุณนะ เขายังไม่ได้แบบ เออ อยากจะเข้าหา อยากจะจีบ อยากจะจริงจังอะไรหรอก มันมี High Priestess แล้วก็เจ็ดดาบอยู่นะคะ เขาก็เหมือนไม่ได้ ไม่ได้สนใจเราคนเดียว มันมีอีกคนนึงที่เขาก็สนใจอยู่เนาะ นี่ นะคะ มีตัวเลือกเยอะ มีตัวเลือกเยอะ แต่ยังไม่พุ่งเข้าหาใครสักคนนะคะ ก็ยังเป็นเพื่อนกันเรื่อยๆต่อไป สำหรับคนคุยที่ไม่ชัดเจน มันก็ยังไม่ชัดเจนต่อไป แต่มันยังคุยได้ไปเรื่อยๆนะ มีความชอบ มีความพึงพอใจ ถ้าสเกลร้อยแม่หมอให้ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ที่เขาแฮปปี้ที่จะมีเรา แต่ยังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใคร เหมือนตอนเนี้ย ยังแบบ ยังไม่เจอใครที่ถูกใจที่สุด ยังไม่คิดจะลงหลักปักฐานกับใครนะคะ คือแม้ว่าตอนนี้เขาจะคุยหลายคนน่ะ แต่เขาก็ยังมองหาคนใหม่ไปเรื่อยๆ อีกเหมือนกัน เห็นไหมเนี่ย อืม ยังมองหาคนใหม่ไปเรื่อยๆ เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะเก็บตัวนะคะ แล้วเขาไม่ เขารู้สึกว่า เวลามีคนรู้จักเขาเยอะๆ เขาไม่กล้าเปิดเผยนิสัยตัวตนของเขามากเกินไปอ่ะ เป็นคนขี้อายก็ได้ เป็นคนไม่มั่นใจในตัวเองก็ได้ แล้วก็ ไม่กล้าที่จะรัก เพราะว่ากลัวเสียใจเหมือนกันนะคะ อืม ประมาณนี้ อีกอันนึงก็คือ คนมีคู่ ความรักดีไหม คนมีคู่เหรอ มันดูเหมือนเพื่อนกันนะนะ ช่วงเนี้ย คนรักดูห่างไกลกันนะคะ หลายๆ หลายๆคู่นะ ในไพ่เขาบอกว่า หลายๆคู่เนี่ย แฟนไปต่างประเทศ หลายๆคู่แฟนอยู่ต่างประเทศ หลายๆคนแฟนกักตัว หรือว่าไม่สามารถมาเจอหน้ากันได้นี่เห็นไหม มันไกล มันเป็นไพ่ของการเดินทาง ส่วนใหญ่ก็คุยกันนะคะ ไพ่มัน ไพ่มันเห็นในลักษณะของ long distance relationship อะนะ คือหลายๆท่านก็ คนคุยนี่ก็อยู่ต่างประเทศนะเนี่ย ชัดเลย ไกลการเดินทางบ่อยๆ ไปๆมาๆนะคะ เดือนนี้มีโอกาสได้เจอกันไหม อืม เหมือนคุยทางโทรศัพท์มากกว่านะคะ แต่มีความปรารถนาที่อยากจะเจอมาก แล้วก็ได้มาเจอกันแน่ๆนะ ได้มาเจอกันแน่ๆ แต่ว่าถ้าสมมติอยู่คนละประเทศถามว่าเดือนนี้จะได้เจอกันไหมก็ตอบว่ายังนะ ยัง แต่ว่ามีโอกาสจะได้มาเจอกันในอนาคตนะ ความสัมพันธ์ยังดีอยู่ไหมสำหรับคนที่อยู่ด้วยกัน มันดูห่างเหิน มันดูเว้นพื้นที่ระยะ เขาเรียกว่าเว้นพื้นที่ให้กับอีกฝ่ายได้ใช้ชีวิตนะคะ ของตัวเอง ได้มีเวลาอยู่กับตัวเอง แต่ความสัมพันธ์มันก็ยังดีอยู่ ถามว่าแฟนแอบไปมีคนอื่นไหมหรอ ไม่มีนะ แต่คุณอาจจะมีนะ <laughs> ตัวคุณอาจจะแอบไปคุยกับคนอื่นนะ เพราะว่าอีแฟนเนี่ยมันหายไปไหน มันไม่ค่อยสนใจเราใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวคุณมากกว่าที่ เอ๊ะ คุณน่าจะมีกิ๊กงอกนะ <laughs> คนราศีเมถุนจ๋า คือเดินทางไปไหน คือเนื่องจากว่าคนราศีเมถุนนะคะ มีดาวพุธเป็นดาวประจำตัวใช่ไหม อันเนี้ย ณ ปัจจุบันที่เราคุยกันอยู่อ่ะ ก็เขาเรียกว่าเนี่ยจากในไพ่อ่ะ คุณเป็นคน friendly คุยกับใครก็คุยสนุก เป็นคนตลก เป็นคนที่เข้ากับคนง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีคนมาแวดล้อมรอบตัวคุณ คุณ make friend ใหม่ได้ไม่ยากเลยนะคะ คนก็จะรู้สึกว่า เอ้ย happy ที่จะคุยกับคุณ แต่เนื่องจากคุณเป็นมนุษย์ friendly ไง ใครจะเข้าหาเราเขาก็จะคิดไว้ก่อนเลยว่า friendly ขนาดนี้มีแฟนแล้วแน่ๆ เออ มันจะเป็นอารมณ์แบบนี้นะในไพ่ อ่า คนโสดก็ ก็ยังคงเขาเรียกว่าช้อปปิ้งต่อไปนะจ๊ะ station นี้ยังไม่หยุดอยู่ที่เดือนนี้นะ อาจจะ อาจจะมีตกใครได้บ้าง แต่ว่าก็ยังจริงจังไม่ได้สักคนในเดือนนี้ อืม เรื่องราวของสุขภาพนะคะ ก็อยากให้ระวังเรื่องข้อเท้านะคะ แล้วก็เรียกว่าอะไรอะ ตรง ตรงขา ขาข้อเท้า เข่าอะไรแบบนี้นะ อันถัดมาก็คือเรื่องของสายตา อืม อื่นๆก็ไม่ ไม่ค่อยมีอะไรที่น่าเป็นห่วงมากสักเท่าไหร่ เดือนนี้นะคะ ไหนขอดูหน่อยสักครู่นึงนะ สิ่งที่ขาดหายไปในเดือนนี้นะ แล้วก็คำแนะนำจากไพ่สิบสองใบนี้นะ แม่หมอจะแนะนำว่า ถ้าคุณมีเป้าหมายอะไรในชีวิต ในปีนี้อยากให้คุณเขียนมาลงไปนะคะ แล้วก็อยากให้เขียน action ให้ชัดเจน เขียนไทม์ไลน์ให้ชัดเจนว่าคุณอยากทำอะไร ในนี้มันไม่มีไพ่ดาบที่ดี เพราะฉะนั้นมันขาดการวางแผนและการจัดระเบียบชีวิต หากอยากให้ชีวิตมันเขาเรียกว่าเข้ารูปเข้ารอย แล้วก็มุ่งไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการที่เรามีอยู่ในใจหรือมีความฝันเนี่ยนะ คุณอาจจะต้องวางแผนให้ชัดเจนกว่านี้ แล้วใส่รายละเอียดลงไปนะคะ คือใส่เข้าไปในลักษณะที่แบบให้ละเอียดที่สุดเลยอะ เออ นั่นแหละ เดี๋ยวปีนี้คุณจะสำเร็จและจะได้โชคอย่างแน่นอน เพราะว่าไพ่มัน มันเอื้อคุณหลายๆอย่าง แต่ว่ามันยังไฟมันยังไม่แรงพอนะ แล้วก็เส้นทางหรือเข็มทิศมันยังไม่ชัดเจนมากพอ ถ้าปรับสองอย่างนี้ได้ ความฝันอยู่ในมือได้ไม่ยากนะจ๊ะ อ่ะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปของเดือนหน้าวันนี้ก็สวัสดีค่ะ